ทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชล ป้ายเตือนทางโค้งรัศมีแคบเลี้ยวซ้าย ป้ายเตือนทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย เส้นเหลืองทึบห้ามแซง ป้ายเตือนเขตห้ามแซง การ์ดเรนป้องกันรถตกถนน ป้ายเตือนแนวทางโค้ง พื้นทางสีแดงป้องกันถนนลื่น และช่วยให้มองเห็นถนนชัดเจน ถนนพื้นสีแดงป้องกันถนนลื่น แจ้งเตือนให้รถที่เลี้ยวออกจากลานจอดรถให้ทางรถทางหลักผ่านไปก่อน เส้นเหลืองทึบห้ามแซง พื้นสีแดงป้องกันถนนลื่นขณะฝนตกและขณะเข้าโค้ง ป้ายเตือนทางโค้งขวา ป้ายบังคับให้เบี่ยงไปทางซ้าย ป้ายเตือนทางโค้งกลับ เริ่มขวา ขอบคุณที่กดติดตามครับ ติดตามต่อในคลิปถัดไปครับ